ยืมเงินก้อนหลักแสนผ่าน True Money Wallet รีวิว KKP Cash Now ก็ต้องขออัปเดตอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไปกู้ KKP Cash Now รอบ 2 เนี่ย แล้วก็กู้ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยทำคลิปใหญ่เกี่ยวกับเรื่องการกู้เงินของ KKP Cash Now นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะฮะ ก็เป็นช่องที่ทำเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อและการออมเป็นหลักนะสำหรับใครที่สนใจเรื่องสินเชื่อและการออมเนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องนี้ทั้งใน YouTube Facebook และ TikTok ได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยอยากให้คุณฟังคลิปนี้จนจบก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้รับข้อมูล กติกาข้อดีข้อเสียข้อแม้อะไรต่างๆให้ครบถ้วนนะครับ ก่อนที่จะไปสมัครสินเชื่อนะ จะได้ไม่เสียเวลากัน โดยคลิปนี้นะครับก็จะมีข้อมูลทั้งที่บริษัทประกาศออกมา ข้อมูลจากภายนอกแล้วก็ความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมด้วยนะครับ ก็จะได้ทำให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับเผื่อในคลิปต่อๆไปผมจะได้อัปเดตข้อมูลที่ผิดพลาดทีหนึ่งนะครับ โดยคลิปนี้นะครับจะมารีวิวสินเชื่อ KKP Cash Now นะครับซึ่งเป็นสินเชื่อเงินสดใน True Money Wallet นะเราสามารถยื่นขอสินเชื่อกู้เงินยืมเงินผ่านแอป True Money Wallet ได้เลย โดย KKP Cash Now เนี่ยจะเป็นของธนาคาร KKP หรือเกียรตินาคินภัทรนั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับสินเชื่อตัวนี้ถูกกฎหมายนะครับสามารถไปตรวจเช็คได้ที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยและ BOT ได้เลยนะ นอกจากนั้นก็ต้องระวังให้ดีๆเลยนะครับสินเชื่อนอกระบบและมิจฉาชีพเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะ ชอบเอาสินเชื่อในระบบเนี่ยมาหากินนะครับ สินเชื่อในระบบเนี่ยจะไม่มีการติดต่อผ่านข้อความ Line Facebook เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับไม่มีการโอนเงินก่อนกู้นะครับ ถ้าเกิดโอนก่อนเท่ากับโกงเลยนะครับ และสำหรับคนที่ติดเครดิตบูโรนะครับผมก็อยากคุณสมัครก่อนเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่เคลียร์หนี้หมดแล้วนะครับ และเป็นพนักงานประจำมีเงินเดือนมีสลิปเงินเดือนเนี่ยคุณน่าจะลองดูนะครับ เพราะเต็มที่นะครับก็เสียเวลาเท่านั้นเอง ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสินเชื่อทุกสินเชื่อเนี่ยก็จะบอกคล้ายๆกันนะว่าเขาอ่ะไม่ได้มีนโยบายว่าใครติดบูโรปั๊บปฏิเสธนะครับแต่เขาจะดูก่อนว่าคุณมีคะแนนเครดิตบูโรเหลือเท่าไหร่นะถ้าเกิดคนจ่ายช้านิดหน่อยเนี่ยคะแนนเครดิตบูโรก็อาจจะหล่นลงมานิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดคนไม่จ่ายเลยเนี่ยคะแนนเครดิตบูโรเป็นศูนย์นะอันนั้นเข้าใจนะครับว่าเขาอะไม่ให้คุณกู้แน่นอนนะก็เลยจะบอกว่าถ้าคุณเคลียร์นี้หมดแล้วนะครับลองสมัครลองกู้ดูก่อนนะครับเต็มที่ก็เสียเวลาเท่านั้นเองนะสำหรับเรื่องความไวในการอนุมัตินะครับสินเชื่อตัวนี้เขาแจ้งไว้ว่าอนุมัติภายใน 1 วันนะครับแต่ก็ต้องขยายความเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเผื่อจะมีคนรอนานกว่านั้นนะ ว่าภายใน 1 วันทำการเนี่ยถ้าคุณสมัครวันหยุดนะครับหรือว่าสมัครตอนเย็นหลังบ่ายสามเนี่ยเขาจะไม่นับวันนั้นเป็นวันทำการนะครับอย่างผมนะครับสมัครวันที่ 28 เดือน 7 ปี 2565 นะครับซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีนะครับแต่กว่าจะอนุมัติจริงๆนะครับเงินเข้าเนี่ยวันที่ 2 เดือน 8 เลยนะครับก็ประมาณ 6 วันเลยนะครับซึ่งคนทั่วไปเนี่ยคงมองว่านานมากเลยนะครับ 6 วันนะกว่าจะเข้านะครับแต่ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าวันที่ 28 วันที่ 29 เนี่ยวันพฤหัสศุกร์เนี่ยมันเป็นวันหยุดราชการนะครับไม่ทำงานนะวันที่ 30 31เนี่ยเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับหรือพูดได้ง่ายนะ28ถึง31เนี่ยไม่นับเป็นวันทำการสักวันเดียวเลยนะครับเริ่มนับจริงๆก็คือวันที่ 1 เดือน 8 นะครับซึ่งเป็นวันจันทร์นะกลายเป็นวันสมัครวันแรกของเรานะครับ และอนุมัติภายใน 1 วันนะครับ แต่ผมดันส่งเอกสารไม่ครบนะครับ ก็เลยต้องไปส่งอีกรอบหนึ่งในวันที่ 1 เดือน 8 ด้วยนะครับทำให้วันที่อนุมัติเนี่ยกลายเป็นวันที่ 2 เดือน 8 นะครับ แล้วก็เงินเข้าบัญชีเลยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยมีประวัติเสียนะครับ ถ้าเสียเต็มที่ก็คือจ่ายเงินเร็วโปะเงินเร็วเท่านั้นนะครับ มีงานประจำมีรายได้เข้าธนาคารชัดเจนแน่นอนนะครับทำให้มันเร็วมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นอาชีพอิสระเงินเข้าไม่แน่นอนเนี่ยอาจจะช้ากว่านี้ก็ได้นะครับสำหรับจุดเด่นที่เขาโฆษณาไว้ที่หน้าเว็บนะครับ 100% ออนไลน์ สมัครง่ายๆผ่านแอป วงเงินสูงสุดถึง 400,000 บาท ผ่อนยาวๆสูงสุด 60 เดือน อนุมัติปั๊บ รับเงินเข้า wallet ทันที แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการสมัครผ่านแอป 100% เนี่ย หมายถึงว่าถ้าคุณยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยยืนยันตัวตนนะครับ คุณต้องไปยืนยันตัวตนที่ True Money Wallet หรือ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งจะมีสาขาตามด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็ต้องลองเช็คดูก่อนนะครับ ก็ลองหยุดคลิปดูก่อนก็ได้นะครับ ว่ามีสาขาในจังหวัดคุณหรือเปล่านะ ส่วนจุดเริ่มต้น ส่วนจุดที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ ก็คือเงินเดือนรายได้เริ่มต้นที่ 8,000 บาทก็สามารถสมัครได้ อนุมัติแล้วเงินเข้าบัญชีทันทีทำให้เร็วมากๆเลยนะครับ สมัครได้ทุกอาชีพ ไม่มีสลิปก็สามารถอัพ statement 6 เดือนย้อนหลังได้เลยนะครับก็สำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ ผมแนะนำให้สอบถามใน YouTube จะดีกว่านะครับ เพราะว่าผมจะเห็นคำถามได้ง่ายที่สุดนะครับ โดยผมจะตอบประมาณวันละครั้งนะ แล้วก็รบกวนถามให้ละเอียดชัดเจนด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นผมตอบไม่ถูกจริงๆนะ ก็คืออยากช่วยนะครับ แต่ว่าถ้าผมไม่เข้าใจคำถามเนี่ยผมช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับคนที่สนใจสอบถามเรื่องรายละเอียดหรือขอสินเชื่อนะครับ ก็สามารถติดต่อไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือไปที่ True Wallet กดตรงสินเชื่อได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอเนี่ยก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้แทนก็ได้นะครับ หรือจะโทรสอบถามข้อมูลก็ได้นะ KKP Contact Center นะ เบอร์โทรศัพท์ 021655555 ทุกวันเวลา 7 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับ หรือที่ธนาคาร KKP ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะ สินเชื่อตัวนี้นะครับเป็นสินเชื่อรูปแบบเงินสดเงินก้อนพร้อมใช้ โดยจะโอนเงินสดเข้ามาในบัญชี Wallet เลยนะครับ จากนั้นให้เราทยอยจ่ายเท่ากันทุกเดือนนะ จนกว่าจะครบงวด และเมื่อครบแล้วเนี่ยเราสามารถปิดบัญชีได้เลยนะครับ กรณีจ่ายก่อนเนี่ยขอให้จ่ายก่อนเพื่อลดดอกเบี้ยได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจ่ายก่อนหวังโปะกู้ใหม่เนี่ยอย่าทำนะครับ ธนาคารเขาไม่ชอบนะครับ การกู้ครั้งใหม่หลังจากที่คุณโปะอย่างรวดเร็วนะ คุณจะกู้ไม่ผ่านหรือได้วงเงินน้อยลงนะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับให้วงเงินสูงสุดถึง 400,000 บาทเลยนะครับ แต่เวลาเรากู้เงินจริงๆเนี่ยเราจะไม่ได้วงเงินสูงสุดนะครับ เพราะว่ากติกาทุกธนาคารใช้เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเงินเดือนมากกว่า 30,000 บาทนะครับ เราจะได้เงินสูงสุดถึง 5 เท่าของรายได้เลยนะครับ อย่างเช่นเงินเดือนของคุณ50,000 บาทเนี่ย คุณจะได้วงเงินสูงสุดคือ 250,000 เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเงินเดือนของคุณเนี่ยน้อยกว่า 30,000 บาทนะ คุณจะได้วงเงินแค่ 1.5 เท่าเท่านั้นนะครับ ก็อย่างเช่นคุณมีเงินเดือน 10,000 บาทนะครับ คุณจะได้วงเงินสูงสุดอ่ะ 15,000 บาทเท่านั้นนะครับ และที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยเป็นของพนักงานประจำที่มีสลิปเงินเดือนนะสำหรับคนที่ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีใบรับรองเงินเดือนเนี่ยถึงจะเป็นพนักงานประจำก็ตามนะ คุณถือว่าเป็นอาชีพอิสระนะครับสำหรับอาชีพอิสระฟรีแลนซ์เจ้าของธุรกิจเนี่ยจะได้วงเงินน้อยลงอีกนะครับถ้าเราไม่มีหลักฐานทางการเงินเลยไม่มีสลิปไม่มีใบรับรองเงินเดือนไม่มี statement ไม่มีเงินเข้าบัญชีนะครับผมบอกเลยนะครับว่ายากมากเลยนะครับถ้าเราสมัครสินเชื่อมาแล้วมากกว่า1ที่นะครับวงเงินที่ได้ก็จะลดลงอีกนะครับถ้ามีลูกแล้วแต่งงานแล้ว ยังมีภาระอยู่ผ่อนบ้านด้วยเนี่ยเขาก็จะลดวงเงินคุณอีกนะครับและในบางอาชีพนะครับเขาไม่ให้กู้เลยนะครับดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับดอกเบี้ยสูงสุด 25% ต่อปีนะแต่ในหน้าเว็บไซต์เนี่ยมีบอกว่าดอกเบี้ยต่ำสุดเนี่ยที่ 8.99% ต่อปีด้วยนะครับแต่ไม่มีข้อมูลใดๆเลยนะครับก็เลยไปหาข้อมูลสินเชื่อที่มันคล้ายๆกันนะครับก็คือ KKP Personal Loan นะครับซึ่งถ้าดอกเบี้ยไม่ตรงกันก็ขอโทษด้วยนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นไปตามรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะครับโดยเริ่มต้นที่ 20,000 บาทเนี่ยดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 24.5% นะครับและจะลดลงเรื่อยๆเหลือ 11.99% ต่อปีนะครับตามรูปข้างๆนี้เลยนะ สำหรับระยะเวลาในการผ่อนนะครับสูงสุดถึง60เดือนเลยนะครับซึ่งระยะเวลาเนี่ยเราสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับยังไงถึงตรงนี้แล้วผมขอโฆษณานิดนึงนะครับผมเนี่ยมีช่องผ่อนยืมกู้ออมทั้งใน TikTok Facebook และ YouTube นะครับก็รบกวนกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับคุณสมบัติผู้สมัครนะครับผู้ค้ามีบัญชี True Money Wallet สัญชาติไทยอายุพนักงานประจำเนี่ย 20-60 ปีนะครับอายุเจ้าของกิจการและอาชีพอิสระอายุ 20-65 ปีนะรายได้ขั้นต่ำต่อเดือนเนี่ย 8,000 บาทขึ้นไปก็สามารถสมัครได้เลยอายุงานขั้นต่ำ4 เดือนขึ้นไปสำหรับพนักงานประจำเท่านั้นนะก็ขอย้ำเลยนะครับว่าคุณสมบัติผู้สมัครเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับเขาขออายุ 20 เนี่ยเราต้องอายุ 20 ขึ้นไปนะอายุ 18 ปีก็สมัครไม่ได้นะครับเขาขอพนักงานประจำเท่านั้นคุณเป็นอาชีพอิสระก็ไม่ได้นะครับเขาขอเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยคุณก็ต้องมีเงินเดือนมากกว่านั้นนะครับไม่งั้นคุณจะสมัครไม่ได้เลยนะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าพนักงานประจำที่ไม่มีสลิปเงินเดือนไม่มีใบรับรองเงินเดือนเนี่ยคุณถือว่าเป็นอาชีพอิสระนะครับเอกสารประกอบการสมัครนะครับอัปโหลดผ่านแอปได้เลยนะผู้ที่มีรายได้ประจำเช่นพนักงานบริษัทข้าราชการเนี่ยสลิปเงินเดือนที่แสดงรายได้เดือนล่าสุดนะเจ้าของกิจการและอาชีพอิสระนะครับรายการเดินบัญชีธนาคารย้อนหลัง6เดือนล่าสุดนะครับสำหรับเจ้าของกิจการเนี่ยถ้าเกิดอัปโหลดทะเบียนการค้าหรือหนังสือรับรองบริษัทเนี่ยจะได้รับพิจารณาวงเงินเพิ่มเติมด้วยนะครับถ้ามีก็อัปโหลดไปให้หมดเลยนะครับ อาชีพที่สามารถกู้เงินได้นะครับก็คือได้ทุกอาชีพเลยนะครับพนักงานประจำเจ้าของกิจการอาชีพอิสระนะครับขอแค่อย่างน้อยนะครับรับเงินเข้าบัญชีนะครับเพื่อให้มีรายการเดินบัญชีธนาคารย้อนหลัง6เดือนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานประจำเนี่ยโอกาสที่คุณจะสมัครผ่านเนี่ยก็จะสูงกว่านะครับก็ตามที่ว่าไปเลยนะครับก็ยังมีกติกาอีกมากมายเลยนะครับอย่างกติกาที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คุณสมบัติของผู้กู้นะครับเอกสารต่างๆนะแล้วก็เรื่องที่เรายังควบคุมไม่ได้อย่างเช่นเรื่องเครดิตบูโรนะครับโดยเฉพาะคนที่ยังจัดการหนี้เก่าไม่หมดนะครับก็จะยากเลยนะแล้วจำนวนธนาคารที่เราเคยสมัครสินเชื่อไว้วงเงินที่เรามีกับธนาคารอื่นๆนะครับความถี่ในการสมัครสินเชื่อนะอาชีพของเราอายุงานของเราภาระต่างๆของเรานะครับค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถของเราอีกนะครับเราก็ต้องผ่านตรงนี้ไปให้หมดก่อนนะครับถึงจะสมัครได้นะ ยังไงผมก็ขออวยพรให้ทุกคนสมัครผ่านแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสมัครผ่านแล้วเนี่ยก็รบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าสมัครผ่านแล้ว สมัครสินเชื่อผ่านแล้ว เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่มาดูคลิปของผมด้านหลังด้วยนะครับ จะบอกวงเงินด้วยก็ได้นะครับ มันไม่ถือว่าเป็นการอวดนะครับ มันเป็นการบอกว่าเนี่ยสมัครได้จริงนะ วงเงินที่ได้ก็โอเคอยู่นะ คนที่เขามาสมัครทีหลังเนี่ยเขาจะได้มีกำลังใจว่าแบบเอ้ยฉันจะลองสมัครมั่งนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะดีมากๆเลยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยเนาะ สมัครได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้หรือเข้าไปใน True Money Wallet ตรงสินเชื่อเพื่อสมัครได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่า ถ้าเกิดคุณหาไม่เจอจริงๆนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ และสินเชื่อเนี่ยต้องสมัครในแอป True Money Wallet เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถสมัครที่อื่นได้นะ ข้อความ Line Facebook เนี่ยมิจฉาชีพทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับข้อแม้ที่ต้องรู้นะครับ ถ้ายังไม่ยืนยันตัวตนเนี่ยคุณต้องไปยืนยันตัวตนก่อนนะครับที่เซเว่นหรือที่ตู้ True ใน True Shop ก็ได้นะครับ มีการหักเงินค่าอากรสแตมป์ 0.05 ของวงเงินด้วยนะครับ ประมาณหมื่นละ 5 บาทนะครับ ค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคนโวยวายนะ ไม่ใช้เบอร์ True ก็สมัครได้นะครับ ส่วนตัวผมใช้ AIS ในการสมัครนะครับ อนุมัติแล้วเงินเข้า wallet ทันทีเลยนะครับ อัปโหลดเอกสารเนี่ย ถ้าเกิดมีสลิปเงินเดือนให้อัปโหลดสลิปเงินเดือนก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราอัปโหลด statement ไปก่อนเนี่ย มันจะส่งไปเลยนะครับ แล้วต้องเสียเวลานั่งทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องการทำผิดกฎนะครับ ก็จะคล้ายๆกันทุกที่เลยนะครับ เพราะว่าเป็นกฎของธนาคารแห่งประเทศไทยนะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมียอดหนี้ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับ คุณจะไม่เสียอะไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณมียอดหนี้คงเหลือมากกว่า 1,000 บาทเนี่ย คุณจะเสียค่าโทรทวงหนี้ครั้งละ 50 บาท ในยอดหนี้ที่ไม่เกิน 30 วันนะครับ แต่ถ้าเกิดเกิน 30 วันเมื่อไหร่ปั๊บคุณจะเสียครั้งละ 100 บาทเลยนะครับ นอกจากนั้นก็จะเหมือนกันทุกที่นะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องการปิดวงเงิน ลดวงเงินไม่ให้กู้อีก ไม่ให้กู้ซ้ำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกธนาคารทุกสินเชื่อในระบบเนี่ยเขาต้องนำส่งข้อมูลเครดิตบูโรนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าติดเครดิตบูโรแน่นอนนั่นเองนะครับ ยังไงก็อย่าพลาดเลยนะครับ เรื่องเครดิตเนี่ยคือเรื่องสำคัญเลยนะ ฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะรบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยพิมพ์คำว่าฟังจบแล้วให้ผมชื่นใจหน่อยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้าอยากจะสนับสนุนผมฟรีๆนะครับ ก็สามารถกดซื้อของใน Shopee Lazada JD Central ได้ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ หรือว่าจะสมัครพวกบัตรเครดิต บัตรกดเงินสดสินเชื่อต่างๆ รวมถึงประกันชีวิตและประกันอุบัติเหตุต่างๆ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการสมัครของทุกๆท่านเลยนะครับ อยากเลี้ยงน้ำเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟก็สามารถกด สมัครสมาชิกช่องได้ด้วยนะครับ <laughs> สุดท้ายนี้นะครับ ช่องผ่อนยืมกู้ออมไม่ได้สนับสนุนให้คุณเนี่ยไปกู้เงินมาใช้สุรุ่ยสุร่ายหรือมาใช้เล่นๆนะครับ คุณควรจะกู้เงินก็ต่อเมื่อมี 2 อย่างนี้เท่านั้นนะครับ 1. คุณต้องการกู้เพื่อไปสร้างธุรกิจใหม่สร้างรายได้ใหม่เท่านั้นนะครับและอันที่2นะครับเป็นเรื่องฉุกเฉินจริงๆ อย่างเช่นเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยคุณจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะครับ คุณถึงจะไปกู้เงินนะครับสำหรับกรณีอื่นผมไม่แนะนำนะครับ ช่องนี้ไม่แนะนำเลยนะครับ และยังไงก็รักษาเครดิตกันไว้ให้ดีทุกคนด้วยนะ ก็ขอให้ผ่านพ้นปัญหาด้านการเงินทุกๆท่านเลยนะครับ และขอให้หลังจากนี้ไปก็ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินอีกเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ฟังคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย